คุณลูกบ่าวผู้ใหญ่ทัศน์บอกสวีเดนครึ่งแรกพี่ว่ามีสกอร์ไหม เจออะไรครับ เจออะไรครับ สวีเดนเจออะไรครับ
สวีเดน
ผมว่าไม่ได้ ไม่ได้ถามเพื่อไปวิเคราะห์แน่ ๆ เลย <chuckles> ต้องถามว่าไปทำอะไรอย่างอื่นแน่ ๆ เลย
โอเค มาเข้าเลย
อย่าเลยลูกร้องไห้ มาแล
มาแล้วครับสวัสดีครับ
้ว
สวัสดีตัวหลักครับ
สวัสดีครับ <clears throat>
นะแฟนคลับตัวหลักทุกท่านนะครับ เข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ไลฟ์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะไลฟ์ตัวหลัก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แป๊บหนึ่งนะครับ
เรามีเสียงเอฟเฟกต์ไหมลืมใส่เสียงเอฟเฟกต์อะ
เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ
นะ
เอ่อ
วันนี้เราไลฟ์สามช่องทางนะ มี TikTok นะครับ มีบ้านแดงบ้านฟ้าเช่นเดิมนะฮะถ้าใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
นะวันนี้
ยิ
มากันเหมือนเดิมวันจันทร์สองทุ่มนะ
ครับ
โดยที่หัวข้อของวันนี้ของเราในวันนี้เนี่ย คิดแล้วก็คัดสรรมาอย่างดีคือ หัวข้อสิบนักเตะฟอร์มโดดเด่นในระดับสโมสรและทีมชาติปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
นี่เป็นไง โอ้โห
อืม
ใครคนคิดหัวข้อนี่สุดยอดจริง นะก็ใครเข้ามาแล้วนะ
<unintelligible>
คุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับสวีเดนเจอโคโซโว
ครับ
เออคือ
สวีเดนยิงอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ว่าแล้วแต่ไปคิดเอาเองครับ
อืม
ผมก็ให้ไปอย่างงั้นแหละ แต่ยิงแหละ
อ่า คือ
เชื่อใจครับ เชื่อใจ เชื่อใจตัวเอง
อ่าใช่ใช่ นะ
เราไม่ชี้นำอยู่แล้วครับ
สวีเดน คือช่วงสัปดาห์นี้มันจะเป็นช่วงบอลทีมชาติอะนะคนเล่นทีมชาติก็
เราไม่ชี้นำแต่ก็น่าจะยิงอยู่แล้ว ใช่
ดูกันฉ่ำ
ใช่
ดูดูเยอะไหมจ้ำ
ไม่ได้ดูเลย
นี่นะนี่ก็ดูแต่ไฮไลท์เพราะว่า
ทีมชาติไม่ได้ดูเลย
เตะดึกไปหน่อย
ใช่
ฟุตบอลเตะดึกไปหน่อย
ก็ดูไฮไลต์นิด ๆ หน่อยๆบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่ามันก็มีอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะนะเพราะว่า เอ่อทีมชาติเนี่ยยิงกันเยอะไม่ว่าจะเป็นสเปนเบลเยียมเงี้ย ยิงเป็นหลักหกลูกเงี้ยโอ้โหโหดมากฝรั่งเศสโชว์ฟอร์มดี
อืม
มีทีมอะไรอีกที่น่าอังกฤษ
อืม
อ่า มีทีมไหนน่าสนใจอีกไหม โปแลนด์เนี่ยน่าสนใจ แล้วก็มีทีมเอ่อนอกจากยุโรปก็มีของโซนอเมริกา อเมริกาใต้นะก็มีเตะกันด้วย มีไหม อาร์เจนตินา บราซิล มีเตะกันเพราะว่าจะเป็นอันนี้คือเป็นคัดบอลโลกใช่ไหมครับ ยูฟ่า จำค้างหรือเปล่า เออเหมือนจำค้างเลย จำค้างหรือเราค้างวะ ฮัลโหลฮัลโหล อืมตอนนี้เหมือน ตอนนี้เหมือนจำค้างหลุดไปแล้วนะ <laughs> กลายเป็นว่า จำค้างหลุดไปแล้ว อืมสวัสดีครับ ยังอยู่ไหมไลฟ์ TikTok ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมอยู่ไหมแต่ว่าของจำหลุดไปแล้ว อืม เออเดี๋ยวนะ ระวังรอตอนนี้ เออหลุดไปเลย ในในช่อง ทูบก็หลุด อ่า TikTok มาแล้ว TikTok มาแล้ว อืม นี่เราแปะ
มา มาแล้ว อยู่ดี ๆ ก็ หลุดเฉย
เดี๋ยวแปะโลโก้กันแปะโลโก้กัน
ได้ยินไหม ได้ยินไหม?
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อยู่ดี ๆ ก็หลุดไปดื้อ ๆ เสียงั้นน่ะ
เออเออไม่เป็นไร คนเรายังน้อยอยู่จำลองเอาเป็นไอ้นี่ไหม ซ้ายขวาซ้ายขวาไหม จอใหญ่จอใหญ่
เนี่ยเหรอ?
เออจอใหญ่เป็นไง
<clears throat> แป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อมันเห็น
รู้สึก หน้าตัวเองมันแบบ
มันเห็นไอ้นี้อยู่ อ๋อมันขึ้น
หน้าขาวหน่อย หน้าขาว
เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะ โอเค อืมโหยหน้าใหญ่ว่ะ <laughs> เออ
เต็ม
เต็มจอดี
มาแล้วนะครับ
มาครับ
มาแล้วทุกคน มาแล้วนะครับ
มาครับมาครับ
เฮ้อ ใน TikTok ในเฟซ ในบ้านฟ้าก็เข้ามานะครับ กดแชร์ก่อนนะครับ เมื่อกี้
เดี๋ยวลองสลับกันก่อนสิ
หลุดไปนิดหนึ่ง
อืม
ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์กันได้นะครับ
เนี่ยนะ โอเค อืม เราแบบสดจัด
ปลัดบอก
อืม
สดจี๋
สีจน <laughs> ไม่กล้าผวนมา
ไอ้เหี้ย มึงก็ผวนเฉย
เอ้ย เดี๋ยวนะในบ้านฟ้าเป็นไง
นะฮะ
บ้านฟ้าภาพโอเคไหมครับ
เต็มจอ
โอเค เต็มจอนะ เต็มจอตอนนี้ ภาพไม่หลุด โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกช่องทางที่ ใช้ออกซิเจนฝนตกวันนี้หายใจ
อืม
ฝนตกเยอะมากนะ
อ่า
ช่วงนี้ ตกตั้งแต่วันศุกร์ ยันวันนี้
อืม
เลิกงานก็ตก อะไรจะขนาดนั้น
อ่า โอเค
ตกไม่เผื่อแผ่ใครเลย
โอเค
เออ
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่า
เรียบร้อย
หยุดทูบมันแดงแป๊บนึงขอขอขอพอสใน
เรา
มันดำดูมัน
เราต้อง ต้องไม่รีบ เพราะว่าเรามากันแบบว่า ฉุกละหุกอย่างรวดเร็ว
อืม โอเค
อืม
อ่า โอเคนะ โอเค พร้อม พร้อม อ้าว นะ โอเค เฮ้ย จำนี่ข้อมูลเยอะนะ มีกระดงกระดาษด้วย โอ้โห พอมาก นะ
ขี้เกียจเอาโทรศัพท์
โอเค
ก็เลยพรินต์ออกมาดีกว่า
สุดยอด อ่ะ เข้าหัวข้อกันเลยนะวันนี้ ไม่ ไม่เป็นการเสียเวลานะ สำหรับหัวข้อวันนี้นะ หัวข้อวันนี้มีชื่อเรื่องว่า
อืม
สิบ นักเตะฟอร์มโดดเด่นนะ ที่โดดเด่นทั้งในสโมสรและ
อืม
ในทีมชาติปี สองพันยี่สิบห้า เรามาดูกันว่า
อืม
สิบ นักเตะที่เราคัดมาแล้วเนี่ย มีใครกันบ้างนะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของเราสองคนนะ
อือฮึ
แล้วก็คัดมาแล้วเรียบร้อยนะ
อืม
โดยที่คิดว่าถ้าบอกชื่อไปเนี่ย ก็น่าจะเดากันได้ ถ้าใครมาฟังย้อนหลังหรือใครมาดูย้อนหลังเนี่ย
ใช่
พิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยว่า สิบ นักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นมีใครบ้างในในสายตาของเรานะ
อืม มีใครอีกใช่ไหม? อืม
โอเคนะ
อืม
อ่ะ
อืม
คนที่สิบก่อนเลย
คนที่ สิบ เลยใช่ไหม
เออ
แต่คือ แต่คือที่เราให้เนี่ย
แต่คนแรกไม่เอา
เราไม่ได้
ไม่ได้เรียงลำดับ
เราไม่ได้ใช้ เราไม่ใช่เรียงลำดับนะ เราแค่
<laughs>
เราแค่คิดไว้แล้ว แต่ว่าเรา เราไม่ได้จัดอันดับเราก็
อ่ะ งั้นคนแรก
ไล่ ๆ มา
ไล่คนแรกเลย
เออ คนแรกเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ ไม่แบบว่าพีกขั้นสุด
อืม
หรือเพราะว่าเขาเลยไปแล้ว แล้วก็ แต่จริง ๆ แล้วเขาก็เป็นทุกอย่างของทีมชาตินี้ ก็คือ นักเตะอันดับ หนึ่ง ของโลก ก็คือ
เลโอเนลเมสซี่
เลโอเนลเมสซี่
อ่า
เออ
เอ้ยหรือว่าหรือว่าเอางี้เอางี้ คือคือเนี่ยจำเป็นคนเตรียมข้อมูลเกือบทั้งหมด
อา
แล้ว
อา อา
ให้ไวเป็นคนถามแล้วก็จำบอกข้อมูลมา และให้ไวลองทายว่าเป็นใครดีกว่า
อา อา
<laughs> ดีไหม work ไหม
อาๆ ได้ ๆ ๆ
อ่าอ่ะเมสซี่
ได้
ทำไมจำยังคิดว่าปีนี้เมสซี่ยังโดดเด่นทั้งในสโมสรแล้วก็ยังในทีมชาติยังโดดเด่นอยู่
เออ <clears throat> เอ่อ ด้วยสโมสรเนี่ย เชื่อว่าเขาอะเป็น เขาเรียกไง บอกเป็น เป็น เดอะแบก ของทีมอยู่แล้ว กับสโมสร อินเตอร์ไมอามี่เนี่ย
อืม
ซึ่งถึงแม้ว่าเขาอะไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงคนเดียวในทีม เพราะว่าใน อินเตอร์ไมอามี่เนี่ย มันก็มีทั้ง Jordi Alba หลุยส์ ซัวเรส รวมถึง เซร์คิโอ บุสเกตส์ เนี่ย
อืม
อยู่ในทีมด้วย ก็ถือว่าเป็น เป็นแกนหลักของทีมนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าอายุเขาจะประมาณ สามสิบแปด แล้ว แล้วก็เล่นในลีก เอ็ม แอล เอส เนี่ย
อืม
แต่เขาก็ยังโฟ โชว์ฟอร์มได้สุดยอดให้กับ อินเตอร์ไมอามี่ ถ้าไม่เจ็บ เพราะว่าหลังๆเนี่ยตัวเมสซี่เองเนี่ยจะมีปัญหาการบาดเจ็บพอสมควร ซึ่งก็จะไม่ค่อยได้เล่นเยอะ แต่ก็
อืม
ยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมแน่นอน ส่วนกับทีมชาติเนี่ย ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ทำทีม นำทีมคว้าแชมป์โกปาอเมริกาถูกไหม
อืม
ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ทั้งยิงทั้งจ่าย
อืม
ครบ รวมทั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งเตะไปเมื่อวัน เมื่อ เมื่ออาทิตย์ก่อน ซึ่งเขาก็ตอนแรกเขา เราก็ไม่ได้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับเมสซี่กับทีมชาติ
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาใช่ไหม เออ เราก็นึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ แต่มันคือแล้ว จริงๆแล้วอ่ะ มันก็คือการกลับไปเล่นทีมชาติในถิ่นหรือในประเทศของอาร์เจนตินาเป็นครั้งสุดท้ายในเกมอย่างเป็นทางการ
อืม
ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีฟุตบอลโลกใช่ไหม แล้วฟุตบอลโลกเนี่ยจะจัดที่อเมริกากับเม็กซิโกหรืออะไรเนี่ย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นเกมทีมชาติของพวกอเมริกาใต้แล้วเป็นเกมอุ่นเครื่องเนี่ย
อืม
ถ้าไม่แบบว่าเตะแบบจริงจังเนี่ย
ก็จะไม่ได้เตะในบ้านเกิด
ส่วนใหญ่เขาก็จะเตะยุโรป
อืม
ใช่ จะเตะยุโรปอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่การเดินทางสำหรับนักเตะทีมชาตินั้นๆ มันก็เลยเป็นเหมือนครั้งสุดท้ายของเมสซี่ เพราะเขาก็คาดเดากันว่าหลังจากจบฟุตบอลโลกเนี่ยเมสซี่อาจจะอำลาทีมชาติ
อืม
หรืออาจจะเลิกเล่นก็ได้ เพราะว่าอายุต้องบอกว่า
อืม
สามสิบแปด แล้วอะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ครบทุกทุกถ้วยละสุดละ
คือ สุดแล้ว ใช่ ทุกอย่างได้มาหมดแล้ว คือไม่ ไม่เหลือ คือเหลืออย่างเดียวก็คือ บี วาย ดี ไทยลีก อะไรเงี้ย เออ
<laughs>
เออ
เออ
ที่จะได้ แต่นั่นแหละ เมสซี่ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ ไม่ใช่ท็อปแบบต้นๆน่ะ แต่ก็เขาก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่พอดีสำหรับทีมที่เขาอยู่
อืม
และก็ยังเป็นแกนหลักของทีมชาติเหมือนเดิม แม้ว่าอายุจะเยอะขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดเขาก็ยิงไป สอง ลูกหรือลูกนึงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดในทีมชาติ
อืม
เออก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่
ตอนนี้ เมสซี่ สถิติการยิงนี่กี่ลูกแล้ว
โอ้โฮ ในแง่ ตัวเลขเนี่ย
อืม
หาให้หน่อยครับเพราะว่า <chuckles> ไม่ได้หาตัวเลขครับ
ได้ครับได้ครับ อ่าณปัจจุบันนะ
อืม อืม
เตะเตะใน เอ็ม แอล เอส นี่ฤดูกาลนี้ยิงไปสิบเก้าลูกแอสซิสต์ไปแปดลูก
อืม
นะแล้วก็
อา
ในลีกคัพอีกสองยิงไปสองแอสซิสต์ไปอีกสองแล้วก็ในบอลบอลคลับเวิลด์คัพนี่ยิงไปหนึ่ง
ก็ อา อืม
นะอันนี้คือในซีซั่นนี้สองพันยี่สิบห้า
อา ๆ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานอะเนาะ มันเป็นมาตรฐานของเขา ก็ถือว่าก็ยัง
อืม
ยังอยู่ในมาตรฐานที่พอดีสำหรับทีมนี้
อืม
ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ระดับสูงแล้วก็ตาม
อืมก็ถือว่ายังเป็น
ก็ถือว่ายัง ท็อปฟอร์มอยู่
คนหนึ่งที่
ยังเป็น
ยังเป็น GOAT The GOAT
ทุกคน ต้อง ยอมรับ เออ ใช่ สำหรับ Messi อะนะ ใคร ๆ ก็ต้องพูดถึงอยู่
อืม
แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับเขากับทีมชาติแล้วแหละ ใน ใน
ในฟุตบอลโลกครั้งนี้
ฟุตบอลโลกปีหน้า
สองพันยี่สิบหก
อืม
นะเตะที่อเมริกา
ถูก
เม็กซิโกแคนาดา
อาใช่ ๆ ใช่ๆๆๆนั่นแหละครับ
โอเค ผ่านไปแล้วคนแรกนะฮะ ลีโอเนล เมสซี่
อืม
The GOAT ของเรานะ
อืม
พอมาคนที่สองล่ะ เป็นใครครับ คนที่สอง
คนที่ สอง เนี่ยเป็นศูนย์หน้า เป็นศูนย์หน้าดาวยิงคนหนึ่งที่ วิ่งไปหาความสำเร็จ ล หลังจากที่เขาพลาดมาเยอะ
วิ่งไปหาความสำเร็จ
ซึ่งก็คือ เออ หลังจากที่เขาพลาดมาเยอะ
พลาดไปเยอะด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้คือจะให้ทายใช่ไหม ให้ทายใช่ไหม?
ให้ทายด้วยให้ทายด้วยบอกใบอีกขอใบอีกขอใบอีกขอใบอีก
อา อาทาย เอ่อ ออกมาเล่นต่างประเทศ เพื่อที่จะคว้าแชมป์ อืม
ออกไปเล่นต่างประเทศเพื่อจะคว้าแชมป์เป็นศูนย์หน้าสวมหมายเลขเจ็ด
เออ อา ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เอ่อเป็นนักเตะยุโรป
ๆ ถูกต้องครับ
ยุโรปด้วยเหรอเอ่อ
เป็น
ทีมชาติ
โอ้โฮ บอก บอก บอกไปรู้เลย เพราะว่าเป็นนักเตะคนแรกที่ใส่ Skechers Studs
อ๋อแฮร์รี่เคนเนี่ย
อา เออ ถูกต้อง ก็คือ Harry Kane
<laughs> เฮ้ยทำไมมันไม่มี
ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ
ทำไมถูกต้องไม่ไม่มีอารมณ์เลยวะไม่มีอารมณ์เลยถูกต้องครับอะไรไม่มีอ่ะ
ก็ อ๋อ ต้องใส่ ต้องใส่อารมณ์ใช่ไหม
เออใจลม
ถูกต้องนะครับ อย่างงี้นะ
<laughs> เออเออเออ
เออ นั่นแหละ Harry Kane ก็คือ ส คนหนึ่ง เป็นคนหนึ่งที่ยังอยู่ในมาตรฐานของตัวเองเสมอนะ
อ่า
แม้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหน ซึ่งก็ยกเว้นที่จะไปอยู่กับบุรีรัมย์ ก็คือไม่เขาไม่ได้อยู่ในมาตรฐาน
อืม
เพราะเขาไม่ได้เล่นทีมนั้น
เออ อืม
เออ แวะ
เออ
นั่นแหละ เขา
เนี่ย
คือตั้งแต่ย้ายจากสเปอร์มาอยู่กับ Bayern Munich เนี่ย ถึง เขาวิ่งเข้าหาความสำเร็จอย่างที่บอก เพราะว่าเขาต้องการ
อืม
Trophy มาก ๆ ในชีวิตเขา เพราะว่า
อ่า
Trophy ส่วนตัวเนี่ยเขาได้มาหมดแล้ว Trophy กับทีมเนี่ยเขายังไม่ได้เลย
อืม
ซึ่งแชมป์หลาย ๆอย่างยังไม่เคยได้
อืมอืม
แม้ว่าจะเฉียดไปใกล้
อืม
แต่เขามาหา Bayern Munich เพื่อที่จะการันตีความสำเร็จแน่นอน ซึ่ง
อืม
เป็นปีแรกที่มาแล้วเขาก็พลาด
อืม
จน จนรวมถึงปีที่ สอง ที่เขาอยู่ สุดท้ายแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จจนได้ ถึงแม้ปีแรกเขาพลาด
อืม
แต่ปี ปีแรกเนี่ยเขาก็ยังยิงเยอะเหมือนเดิมนะ
อืม
เออยังอยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนเดิม
เป็นดาวซันโว
ใช่ แล้วพอในฤดูกาลที่ สอง ของตัวเองเนี่ย ก็ยังเป็นคนที่อยู่ในมาตรฐานดีเหมือนเดิม ก็คือเป็นยอดดาวยิงเหมือนเดิมที่ยิงให้กับทั้งทีมชาติอังกฤษ รวมทั้ง เอ่อ Bayern Munich
อืม
ด้วย แล้วก็ยังเป็นตัวหลักเสมอนะ
ฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงไปเท่าไหร่
ก็ อืม
เอ่อสำหรับแฮร์รี่เคนฤดูกาลแรกยิงไปสามสิบหกนะที่ที่มาอยู่กับอันนี้ป่ะ
อืม
อ๋อเยอะมากแฮร์รี่เคน
อืม
เอ่อปีสองพันยี่สิบสี่ยิงไปยี่สิบหกลูก
อา
อืมปีนี้ยิงไปแล้วสองลูก
อา
อ๋อ
ปีนี้เหรอ? อ้าว มันต้องนับจากที่ว่าเข้าปีใช่เปล่า?
นับ เออเข้าเข้าปีสองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหกเตะไปแล้วสองนัด
เออ
ยิงไปแล้วสามลูก
ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่สูงเหมือนเดิม
อืม
เอาจริง ๆ สำหรับ Harry Kane ก็นั่นแหละ Harry Kane ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ก็ยังเป็น ย เป็นคนที่อยู่ในมาตรฐานตัวเองเสมอจริง
อืม
ๆ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ อย่าง เรายังไม่เห็น
อืม
Harry Kane ในช่วงที่แบบ drop down ลง ซึ่งปีนี้ก็น่าจะอยู่ในระดับสูงเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็น่าจะลุ้นถ้วยกันอีกเพิ่มเติมแน่นอนนะ
อืม อืม
สำหรับ Harry Kane ซึ่งเขาได้ เปิดฤดูกาลเนี่ยเขาได้มาแล้ว หนึ่ง อีก หนึ่ง เหมือนกันนี่
อืม
อ่า เป็น เดเบ ซูเปอร์คัพมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
อืม
อืม กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ
ได้ไปสองถ้วย นะเดี๋ยว
ใช่ๆ
ขอแวะคอมเมนต์นิดนึงโอ้โหคอมเมนต์เรียกร้องนะฮะบ้านดำนะฮะบอกว่าธีรศิลป์พี่มุ้ยครับตะกี้ที่ถ่ายนะเป็น
อา อา อาที่ อา
คุณสแตมนะฮะบอกว่า
น้องแสตมป์นะครับ
เอ่อผมพิมพ์คุยกับใครครับเนี่ยไม่ได้มาดูบ้านดำเลยโอ้มีจอยในนิดนึงอ่าโอเค
เฮ้ยก็ยังดูอยู่ อา ยังดูอยู่ยังดูอยู่ ยังดูอยู่ยังดูอยู่
เอามาบ้านฟ้าบ้างบ้านฟ้ามีเอ่อน้องเฟยฮะสวัสดีนะครับวันนี้เห็นหน้าใกล้จังเลยครับคุณสลายุทธชัยคำดีหรือเปล่าครับน่า
อา ๆ อา มีสรายุทธ ชัยคำดีด้วยเหรอ?
เอ่อแล้วก็
<chuckles>
คุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วชิรพงษ์นะบอกเคนอ่าถูกต้องนะ
เคน อาถูก
มีสองชื่อแล้วนะฮะ
ๆ ๆๆเออ
สำหรับใครที่เอ่อ ลองทายมาดูว่า ลองคอมเมนต์มาว่า
เออ ว่าเราพูดถึงใครนะ
สิบคนเนี่ยมีใครในดวงใจบ้างนะที่คิดว่าเออฟอร์มดี
เออ อืม
นะทั้งทีมชาติแล้วก็ในสโมสร
อืม
ปี สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ
ตอนนี้เราผ่านไปแล้วสองคนนะครับสองคนคือคนแรกที่เราพูดไปคือเลโอเนลเมสซี่คนที่สองคือแฮร์รี่เคนมามาต่อคนที่สามคนที่สามเป็นไง
ใช่ๆใช่ครับ อืม อืม คนที่ สาม เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ มิดฟิลด์เท้าช่างทอง
กระบองช่างเพชร
กระบองเท่าเพชร เอ๊ย กระบองเบ้อเร่อ อะไรงี้ไม่ใช่
เออ
นั่นแหละ มิดฟิลด์เท้าช่างทอง แต่ว่าก็เหมือนเดิม อายุมาก คือที่พูดมาเนี่ย
โอ้
ตอนเนี้ยนักเตะอายุ สามสิบ ขึ้นทั้งนั้นเลยนะ
เออเออ แต่ยังฟอร์มดีทั้งทีมชาติด้วยแล้วก็ในสโมสรด้วย
อา
คนนี้คือใครครับ
คนนี้ก็เป็นมิดฟิลด์เท้าช่างทอง เราก็ เรารู้จักกันอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่ออกจ่ายบอลที่ Killer Pass ดี แทบจะเรียกว่าดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
อืม
นะ
เดา
ก็ เดาว่า
เควินเดอบรอยน์นะ
อา ถูกต้องนะครับ เป็นไง ใส่ใส่เปล่า
<laughs>
ใส่เปล่า
เออเออเออดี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 
นั่นแหละ มันก็คือ Kevin De Bruyne นะ ที่ มันอาจจะ ถ้าพูดถึงว่า มันก็อาจจะไม่ทั้งหมด เพราะว่าปีที่แล้วต้องพูดตรง ๆ กับ De Bruyne กับแมนซิตี้เนี่ย ก็เป็นช่วงที่ เอ่อ ฟอร์ม ทั้ง drop แล้วก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดี รวมถึงอายุมากขึ้น แล้วก็ Pep Guardiola ก็ใช้น้อยลง
อืม อืม
นะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาย้ายทีมมาอยู่กับ ทางนาโปลีเนี่ย เขาก็สามารถ สร้างผลงานในช่วงต้นฤดูกาล ณ ตอนนั้นเนี่ย ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ต้องเรียกว่าไปอยู่เพื่อให้ McTominay เนี่ยดัน จริง ๆแล้ว
อืม
เออ จริง ๆ แล้วถ้าไม่ได้ McTominay เนี่ย De Bruyne นี่แย่เลย โอ้โฮ กูให้ ให้เครดิตแม่งขนาดนี้เลย
อืม
นั่นแหละ ซึ่ง และอย่างเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืน ใช่ เมื่อคืน
เออเมื่อคืน
De Bruyne เนี่ย เล่น เล่นกับ ให้กับเบลเยียมเนี่ย เจอกับคาซัคสถาน แล้ว De Bruyne เนี่ย ยิงให้กับทีมชาติเบลเยียมเนี่ย สอง ประตูเลยด้วย
อืม
อืม ซึ่งเขาก็ยัง ยังดูเป็น ยังดูเป็น De Bruyne ที่ มีเขี้ยวเล็บเหมือนเดิมในเรื่องการจ่ายบอลอะนะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าก็ต้องไปดูว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะเล่นได้อีกนานสักแค่ไหน
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าเจ็บมาเยอะเหมือนกัน
ใช่พอตอนอยู่แมนซิตี้สองสามฤดูกาลก่อนที่จะย้ายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ
อืมสำหรับ De Bruyne อืม
เยอะมากจนแบบช่วงต้นซีซั่นน่ะสักส่วนสองสามปีอ่ะไม่ได้เล่นเลยจนแบบ
ใช่ อา
ได้มาฟิตซ้อม
ใช่
แบบร่างกายฟิตสมบูรณ์ปุ๊บมกราธันวามกราเนี่ยแล้วทำให้แมนซิตี้ก็ยังได้แชมป์อยู่
อา
ในในช่วงนั้นแต่พอย้ายมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าจริงๆร่างกายผมยังพร้อมนะที่จะเล่นบอลระดับสูงเนี่ยเขาก็เลยเลือกย้ายไปนาโปลี
อา อา ใช่ๆ อืม
แล้วก็ทำได้ดีด้วยทำผลงานได้ดีด้วย
อืม ใช่
นะ
ใช่ ซึ่งไปเล่น ไปเล่นบอล ไปเล่นที่อิตาลีเนี่ย คือสปีดบอลอะไรเนี่ย มันก็จะอาจจะช้ากว่าอังกฤษแล้ว
อืม
อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิม แต่ก็อยู่ในระดับสูงเหมือนเดิม ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญครับให้นาโปลีน่าจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ทีมหนึ่งนะ
อืม
แล้วด้วยอยู่ในมือ Antonio Conte ก็น่าจะ อะ น่าจะน่าสนใจสำหรับ The Boys กับนาโปลี
อ่าโอเคเอาแวะแวะแป๊บหนึ่งพอจบหนึ่งคนแวะแป๊บหนึ่งคุณเฟรมโฮตาหุสวัสดีครับ
นะครับ เออ อืม
นะฮะ
อืม
ฟอร์มของยูเคเรสเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เกม Otaku ในทีมชาติหรือว่าในสโมสรเลย
ทีมชาติ นะสโมสรก็ยัง
ทีมชาติก็
ส่งไปทรงๆแล้วส่งไปลูกหนึ่งนะนัดล่าสุดแอสซิสไปลูก
ทรง ๆ อืม
นะแต่ก็เดี๋ยวมีเตะอีกนัดหนึ่งนะครับสำหรับสวีเดนนัดถัดนัดถัดไปนี้เจอกับโคโซโวโคโซโว
<clears throat> ใช่ ใช่ ๆ ๆ อืม
แต่ก็มีข่าวนะสำหรับเยเคเลสบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะพลาดนัดช่วงเดือนเดือนไหนอะที่บางอาจจะต้องไปขึ้นศาลกันยาตุลาเนี่ยนะ
ง่าย ๆง่ายๆอืม อืมทำไมอะ?
อาจจะอาจจะพลาดมีคดีอะไรหลายๆอย่างโจรขึ้นบ้านคดีอะไรในในประเทศสวีเดนแล้วก็โดนกันตัวเป็นพยาน
อ๋อนึกว่าบินไปตรวจร่างกาย
ทำไมไม่ไม่
นึกว่าต้องไปตรวจร่างกาย
เออไม่ไม่
เออ
อ่ะถัดไปนะผ่านไปแล้วสามคนนะมีเมสซี่เคนเควินเดอบรอยน์นะมาคนที่สี่
อ๋อ อา อืม เออ อีกคนหนึ่งเนี่ยมองว่าก็เป็นมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าต้องบอกว่าปีนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเลย ยังไม่ได้ลงสนามเลย
อืม
อืม เพราะว่าเจ็บ แล้วก็ต้องไปผ่าตัด ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นนะ ของนักเตะคนนี้
อืม
ซึ่งตั้งแต่ย้ายมาอยู่ทีมสโมสรนี้อะ เขาฟอร์มดีมาตลอดเลย
อืม
รวมถึงพาทีมเข้า พาทีมชาติเนี่ยเข้าชิงฟุตบอลยูโรด้วย ซึ่งก็คือ
จูดเบลลิงแฮม
ใครครับ? อา ถูกต้องอีกนะครับ
อ่า
ก็ถือว่าไม่ง่าย เอ๊ย ไม่เบา เอ๊ย ไม่ถูก เอ๊ย ไม่ยากครับ ไม่ยากๆ
อ่า
Jude Bellingham
เอออ่ะทำไมจูดจูดเบลลิงแฮมคือไอ้ที่เราคัดมาเนี่ยคือในปี
Jude Bellingham เนี่ย
สองพันยี่สิบห้า แม้ฤดูกาลเนี้ย
อือ ๆ อืม
บาดเจ็บผ่าตัดเจ็บไหล่นะ
ซึ่งฤดูกาลมัน มันก็คาบเกี่ยวแหละ ใช่ ซึ่งฤ ปี สองพันยี่สิบห้า มันก็คาบเกี่ยวเหมือนกันแหละ ซึ่งมันก็ยัง มันก็ยังอยู่ใน ฟ อยู่ Jude ก็ยังอยู่ใน ใน ใน เขาเรียกอะไร ในกรอบของปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
ถึงแม้ว่าฤดูกาลใหม่เนี่ย สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย ยัง ยังไม่ได้ลงสนามเลย ด้วยการที่ต้อง ต้องไปผ่าตัดไหล่หลังจากที่เขาไหล่หลุดอะนะ
อืม
ก็ ก็ด้วยเนี่ยแหละ อย่างที่เราเห็นน่ะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เข้ามา ก็เท่าที่พาทีมชาติอังกฤษเข้าชิง ใช่ไหม แล้วเขาก็เล่นด้วย เล่นด้วยสภาพร่างกายที่ต้องใส่ที่คล้องไหล่มาตลอด อืม แต่ว่าเขาก็ยังเป็นนักเตะที่ถูกพูดถึง แล้วก็ เอ่อ เป็นกำลังสำคัญของราชันชุดขาว เรอัล มาดริด อยู่ตลอด เป็นตัวหลักเลยแหละ
อืม
พูดง่าย ๆเป็นตัวหลักที่ขาดไม่ได้
อืม อืม
ของ มา มาดริด รวมถึงทีมชาติอังกฤษ ซึ่งตอนเนี้ยทีมชาติอังกฤษไม่มีจูด ก็เรียกว่ายิงนิดยิงหน่อยยิงน้อย อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ ต้องบอกว่า เรายังไม่เห็นจูดในฤดูกาลใหม่นะ แต่ว่าถ้า ถ้าบอกว่าคาบเกี่ยวเนี่ย ก็ถือว่าจูด
เหมาะสม
เป็นส่วนหนึ่งของทั้งทีมชาติอังกฤษ และก็ เอ่อ เรอัล มาดริด แน่นอน และในอนาคตด้วยนะ
อืม
เหมาะสมที่จะโชว์ฟอร์มดีมากในปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
ที่ผ่านมานะ
จูดเนี่ยต้องพักรักษาตัวจากการเอ่อผ่าไหล่เนี่ยประมาณ
อืม อืม
น่าจะสามสี่เดือนถูกไหมสามสี่เดือน
ใช่ ๆ มีอะไรจะบอก
เออ
แม่เคาะประตูว่ะ
เออแม่คุยกับแม่ก่อนคุยกับแม่ก่อนเออ แม่เคาะประตูหยุดหยุดก่อน
ว่า
เออ เออ <laughs> อ่าอ่าอ่า เอาไงเอาไง
อะไรวะเนี่ย
ต้องไปเลยไหม
กู
อ่า
เออ ต้องทำอะไรของกูวะเนี่ย ต้องทำไงกับชีวิตดีวะเนี่ย
<laughs> เออเออเออตลกดี
โอ้ย
เอาไปก่อนไปก่อน
เออ อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายจังเลยวันนี้
อ่าสำหรับ
วันนี้แม่งวุ่นวายมากเลยเว้ย แบบ
เออ
อะไรของเขานักหนาวะ ลืมตังค์ก็ โอ้ย เขาเอารถไปซ่อมเว้ยกู
อ่า
แป๊บหนึ่ง ๆ
<laughs> เออวันนี้ก็แปลกประหลาดดีคือก่อนหน้านี้ตอนแรกว่าจะ ตอนแรกว่าจะยกเลิกเพราะว่าไฟดับนะฝนตกหนักไฟดับ
เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนมีเรื่องอยู่
เออ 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 เออ
ทำไงดีวะ
เออเราก็เอางี้เราก็จบไลฟ์กันเท่านี้แหละ เพราะว่าจะไปใช่ไหม
โอ้โห
เออไปกับแม่สำคัญกว่า
เออ
<laughs> เดี๋ยวเราอัด
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอัดเอาแล้วเราค่อยลง
เออเออ
<laughs> อ่าโอเคนะ
เออเออ อะไรก็ไม่รู้
โอเคนะครับ
โอเค
ในในในบ้านแดงในบ้านฟ้ามีธุธุระด่วนนะ
โอเค
<laughs> จบไลฟ์เพียงเท่านี้ใน TikTok ด้วย
โอเคโอเค ไปแล้วไปแล้ว
เออเออเออ
ออกก่อนเดี๋ยวก่อน
ออกเลย
อืม
ปิดเลยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์หน้านะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ